กล้วยมันแก่แล้วเนี่ยค่ะ อันนั้นเป็นส่วนยาง กล้วยมันแก่แล้วเนี่ยค่ะ กันมาเหี่ยวอยู่นี่ ขึ้นเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา ยายน้องก็สิมาเล่นสวน ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนจ้า กระป๋อกกับมีหอยให้ นางอยู่นี่ ยายน้องก็สิปลูกบักน้ำปลูกเพียกไว้ เพียกปีนี้แพ้จังวะ ยายน้องก็สิขอ ลาลงแค่นี้ละ ใหญ่ละเรือ ปลานำดง ช่องเขีย ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนจ้า ห้องน้ำกระโบมี โอ้แผลเก่งเพี้ยนเพี้ยน ปลูกไปปีเดียว เขาทาเก่งเพียกนี่นะ ยายน้องเข้ามาต้นปลา ถ่ายต้นปลาให้เบิ่ง หานกหาหนูก็บ่มีมื้อเนี่ย จักว่าเข้าไปได้เบิด ไม่รู้ไปไหน ยายนงเข้ามาสวนป่า ถ่ายสวนป่าให้เบิ่ง อันนั้นเป็นสวนยาง กล้วยมันแก่แล้วเนี่ยเพื่อน หานกหาหนูก็บ่มีมื้อเนี่ย จักว่าเข้าไปได้เบิด ไม่รู้ไปไหนและหน่วยงานทุกระบบ และเพื่อนเพื่อนทุกคน วันนี้ก็มาพ้อกันยามบ่ายเด้อพยพมาแต่ไหนวะ ทางเหี่ยวอยู่นี่ โอ้ คนอพยพมาแต่ไหน เหี่ยวหนทางเป็นโฮม สวัสดีขอบคุณทุกท่านสวัสดีขอบคุณท่าน เอ ไอ แค่นี้เด้อ ขอบคุณได้ไล่สำหรับผู้มาสมย้อนหลัง ให้ยายนง หลุมสี่ต้นห้าต้น ปลูกต้นเดียวแผ่วเอง ไม่ยากไม่เย็น และหน่วยงานทุกระบบ และเพื่อนเพื่อนทุกคน วันนี้ก็มาพ้อกันยามบ่ายเด้อ สวัสดีจ้าท่านผู้ชม ทุกท่านทุกคน สวัสดีจ้าท่าน เอ ไอ เลย ว่า มีทางแตกหนอ แค่แค่ว่า เพียกน้ำเพียกหอม ปลูกเพียกเป็นอาชีพเสริม เสริมครอบครัวเสริมรายได้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนจ้า โอ้แผ่เก่งเพี้ยนเพี้ยน ปลูกไปปีเดียว เขาทาเก่งเพียกนี่นะ บอนหวาน บอนนี้เป็นบอนว่านนี่นะเพื่อนๆแต่ใหญ่นองยอดวิว เยาะหายอด คนอพยพมาแต่ไหน เดี๋ยวหนทางเป็นโฮม ลมก็สุดเลิกไปพูน หลุมสี่ต้นห้าต้น ปลูกต้นเดียวแผ่วเอง ไม่ยากไม่เย็นเลย หากันเหี่ยวอยู่นี่เหี่ยวเหมือนอย่างนี้ ทางอีก เขาส่วนป่า เลาะห้าใหญ่ โอ้แผ่เก่งเพี้ยนเพี้ยน ปลูกไปปีเดียว เขาทาเก่งเพียกนี่นะ หากันเหี่ยวอยู่นี่เหี่ยวเหมือนอย่างนี้ ทาง ยายนงเข้ามาต้นปลา ถ่ายส่วนปลาให้เบิ่ง ยายนงก็สิขอ ลาลงแค่นี้ล่ะปลาเป็นยังบ่มีให้เห็น มาดูสิมาดูกันดูกัน ก็เชื่อไว้ สิได้หย่อนออกปุ๊กเวลา มีฟ้ามีฝนมาหัวละ ขุดออกไปแปะไว้ไปพอเรื่อยๆ กระป๊อกก็แวะมาห้ายายนงเลยเด้อ แวะมาเป็นกำลังใจกันด้วยจ้าต้นฝักทองสะเดา ปลาบอ สวัสดีขอบคุณทุกท่านสวัสดีขอบคุณท่าน เอ ไอ สวัสดีขอบคุณทุกท่านสวัสดีขอบคุณท่าน เอ ไอ แล้วก็ เอ้ย ให้เห็นกระจำเป็นได้เอาไว้ ว่า หลุมสี่ต้นห้าต้น ปลูกต้นเดียวแผ่วเอง ไม่ยากไม่เย็นเลย ให้ราคาดีอีกต่างหาก แล้วมันนี้ก็เต็มไปเบิดแล้วฮะ สำหรับมื้อนี้ก็พอแผง เป็นมีเสื้อผ้า โอ้ คนอพยพมาแต่ไหน เดี๋ยวหนทางเป็นโฮม